สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูกุ้งแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนออนไลน์กันเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกการลบสองนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เปิดหนังสือเรียนหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กเปิดหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกันเลยนะคะ แล้วก็เตรียมตัว ไปฟังคุณครูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะลูกๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนจะสามารถหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับน้ำหนักได้ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ครูกำลังชั่งกระเป๋าและข้าวสารอยู่ น้ำหนักของข้าวสารและกระเป๋ารวมกันได้เท่าไหร่คะ นักเรียนดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้ที่ตัวเลขสามแสดงว่ากระเป๋าและข้าวสารหนักรวมกันสามกิโลกรัมนั่นเอง แล้วถ้าครูนำข้าวสารออก นักเรียนคิดว่าน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำหนักตอนนี้มีเท่าไหร่คะ ดูที่หน้าปัดเครื่องชั่งเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลขหนึ่งนั่นแสดงว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เก่งมากค่ะ น้ำหนักลดลง ตอนนี้กระเป๋าหนักเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ กระเป๋าหนักหนึ่งกิโลกรัม ครูอยากทราบจังเลยค่ะ ว่าข้าวสารมีน้ำหนักเท่าไหร่ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ครูชั่งกระเป๋าและข้าวสาร รวมกันน้ำหนักสามกิโลกรัม ชั่งกระเป๋าอย่างเดียวหนักหนึ่งกิโลกรัม เราสามารถหาคำตอบได้โดยการใช้เส้นจำนวน คือจากศูนย์เราเริ่มที่สามซึ่งคือน้ำหนักรวมนะคะ สามนับถอยไปหนึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับสองดังนั้นข้าวสารหนักสองกิโลกรัมนั่นเองค่ะ เรามาลองดูวิธีคิดอีกแบบกันนะคะ เนื่องจากกระเป๋าและข้าวสารหนักรวมกันสามกิโลกรัม หรือส่วนรวมเป็นสามค่าส่วนย่อยหรือน้ำหนักกระเป๋าเป็นหนึ่งกิโลกรัม ดังนั้นน้ำหนักข้าวสารหรือส่วนย่อยอีกส่วนเท่ากับเท่าไหร่คะ แล้วหนึ่งบวกอะไรได้สามคะ เก่งมากค่ะ สอง เขียนแสดงความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ หนึ่ง บวกอะไรได้เท่ากับสาม แล้วเราหาคำตอบได้โดยการนำสามลบด้วยหนึ่งได้เท่ากับสอง ดังนั้นข้าวสารหนักสองกิโลกรัม มาดูอีกหนึ่งวิธีกันนะคะ ก็คือเราทราบแล้วว่ากระเป๋าและข้าวสารหนักรวมกันสามกิโลกรัม น้ำหนักกระเป๋าเป็นหนึ่งกิโลกรัม เราหาน้ำหนักของข้าวสารได้โดยการนำสามลบด้วยหนึ่งเท่ากับสองกิโลกรัมได้เลยค่ะ แล้วคำตอบข้าวสารหนักสองกิโลกรัมสมเหตุสมผลไหมคะ เก่งมากค่ะ สมเหตุสมผล เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะหนึ่งกิโลกรัมรวมกับสองกิโลกรัมเท่ากับสามกิโลกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอ แล้วนักเรียนเห็นใช่ไหมคะ ว่าแก้วตาหนักเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ หนักสิบหกกิโลกรัม แต่เมื่อแก้วตาชั่งน้ำหนักของตนเอง โดยถือกระเป๋าด้วย น้ำหนักที่อ่านได้คือสิบแปดกิโลกรัม ครูอยากทราบจังเลยค่ะ ว่ากระเป๋ามีน้ำหนักเท่าไหร่ นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยสิคะ ใช้วิธีใดได้บ้างคะ อ๋อ ใช้เส้นจำนวนแบบนี้ค่ะ สิบหก นับต่ออีกเท่าไรเป็นสิบแปดคะ นับต่อได้เป็นสิบเจ็ด สิบแปด เรานับต่อไปอีกสอง ดังนั้นกระเป๋าหนักสองกิโลกรัม หรือนักเรียนจะคิดแบบต้นกล้าก็ได้นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เนื่องจากกระเป๋าและแก้วตาหนักรวมกันสิบแปดกิโลกรัม หรือส่วนรวมเป็นสิบแปด ถ้าส่วนย่อยหรือน้ำหนักแก้วตาเป็นสิบหกกิโลกรัม ดังนั้นน้ำหนักกระเป๋าหรือส่วนย่อยอีกส่วนเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบหก บวกอะไรได้สิบแปดคะ ใช่แล้วค่ะ สอง หรือหาว่า สิบแปด ลบด้วยสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ สิบแปด ลบด้วยสิบหก เท่ากับสอง ดังนั้นกระเป๋าหนัก สองกิโลกรัมนั่นเองค่ะ หรือเราคิดแบบเดียวกับขุน ซึ่งก็ทำนองเดียวกันค่ะ แก้วตาหนัก สิบหก กิโลกรัม แก้วตาและกระเป๋าหนัก สิบแปด กิโลกรัม จะได้กระเป๋าหนัก สิบแปด ลบด้วย สิบหก เท่ากับ สอง กิโลกรัม ดังนั้นกระเป๋าหนัก สอง กิโลกรัมค่ะ แล้วคำตอบกระเป๋าหนัก สอง กิโลกรัม สมเหตุสมผลไหมคะ เก่งมากค่ะ สมเหตุสมผล เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ สอง กิโลกรัม รวมกับ สิบหก กิโลกรัม เท่ากับ สิบแปด กิโลกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ที่หน้าจอไปพร้อมๆกับครูนะคะ กุ้งแห้งถุงหนึ่งแบ่งขายไปสามขีดเหลืออยู่เก้าขีดเดิมกุ้งแห้งถุงนี้หนักเท่าใด นักเรียนสามารถหาน้ำหนักเดิมของกุ้งแห้งถุงนี้ได้อย่างไรคะ เรามาลองดูวิธีที่หนึ่งกันค่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ กุ้งแห้งแบ่งขายไปสามขีดและเหลืออยู่เก้าขีดดังนั้นน้ำหนักเท่าไรลบด้วยสามขีดเท่ากับเก้าขีดคะ เราหาคำตอบได้โดยนำเก้าบวกด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะสิบสองดังนั้นเดิมกุ้งแห้งถุงนี้หนักสิบสองขีดนั่นเองค่ะ เรามาลองดูวิธีที่สองกันนะคะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอแล้วคิดไปพร้อมๆกับครูกันนะคะ ถุงนี้คือถุงที่แบ่งขายค่ะ และถุงนี้คือถุงที่เหลืออยู่ค่ะ เราอยากทราบว่าเดิมกุ้งแห้งหนักเท่าใด แล้วเดิมกุ้งแห้งหนักกว่าหรือเบากว่าเก้าขีดคะ ใช่แล้วค่ะหนักกว่าเก้าขีดเราจึงนำกุ้งแห้งที่เหลืออยู่เก้าขีดบวกกับกุ้งแห้งที่ขายไปสามขีดได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะสิบสองขีดดังนั้นเดิมกุ้งแห้งถุงนี้หนักสิบสองขีดนั่นเองค่ะ แล้วคำตอบเดิมกุ้งแห้งถุงนี้หนักสิบสองขีดสมเหตุสมผลไหมคะ เก่งมากค่ะสมเหตุสมผลเพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเพราะสิบสองขีดลบด้วยสามขีดเท่ากับเก้าขีดนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้เรียนรู้กันไปแล้วครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นด้วยนะคะ เกมของครูมีชื่อว่าเปิดป้ายทายคำตอบเมื่อครูเปิดป้ายแล้วครูจะให้เวลานักเรียนอ่านโจทย์ปัญหาแล้วคิดคำตอบโดยครูจะนับหนึ่งถึงสิบแล้วบอกหมดเวลานักเรียนคนใดตอบถูกทั้งหมดจะคือสุดยอดของการแก้โจทย์ปัญหาการวัดน้ำหนักเลยนะคะ เรามาดูแผ่นป้ายนี้กันค่ะว่ามีโจทย์ปัญหาใดอยู่ เริ่มอ่านโจทย์ปัญหากันค่ะครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหมดเวลา โจทย์ก็คือ ปลาตัวเล็กกับปลาตัวใหญ่หนักรวมกันแปดขีด ปลาตัวเล็กหนักสามขีด ปลาตัวใหญ่หนักกี่ขีด นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้เส้นจำนวนใช่ไหมคะ ก็คือสามนับต่ออีกเท่าไรเป็นแปดคะ เก่งมากค่ะห้าแล้วสามรวมกับเท่าไรได้แปดคะ เก่งมากค่ะห้า หรือนำแปดลบด้วยสามเท่ากับเท่าไรคะ ก็ห้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นปลาตัวใหญ่หนักห้าขีด แล้วคำตอบปลาตัวใหญ่หนักห้าขีด สมเหตุสมผลไหมคะ เก่งมากค่ะ สมเหตุสมผล เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะห้าขีดรวมกับสามขีด เท่ากับแปดขีด นักเรียนคนใดตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูแผ่นป้ายต่อไปกันเลยค่ะ ว่ามีโจทย์ปัญหาใดซ่อนอยู่ เริ่มอ่านโจทย์ปัญหาได้ค่ะ ครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลา โจทย์ก็คือ แม่นำข้าวสารไปบริจาค สี่กิโลกรัม เหลือข้าวสาร สิบเอ็ดกิโลกรัม เดิมแม่มีข้าวสารกี่กิโลกรัม นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรบ้างคะ จากโจทย์ ส่วนที่โจทย์บอกคือ แม่นำข้าวสารไปบริจาค สี่กิโลกรัม เหลือข้าวสาร สิบเอ็ดกิโลกรัม และส่วนที่โจทย์ถามคือ เดิมแม่มีข้าวสารกี่กิโลกรัม เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า น้ำหนักข้าวสารเดิม ลบด้วยสี่ เท่ากับ สิบเอ็ด ซึ่งสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบได้จาก สิบเอ็ด บวกด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคิดว่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สิบเอ็ด บวกด้วยสี่ เท่ากับ สิบห้า ดังนั้นเดิมแม่มีข้าวสาร สิบห้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ สมเหตุสมผลไหมคะ เก่งมากค่ะ สมเหตุสมผล เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ สิบเอ็ด กิโลกรัม รวมกับ สี่ กิโลกรัม เท่ากับ สิบห้า กิโลกรัม นักเรียนคนใดตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดย อ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผล นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วนะคะเด็กๆนะคะ งานในวันนี้นะคะคุณครูก็ มีโจทย์ปัญหาให้เด็กๆลองดูนะคะว่าเด็กๆสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ เริ่มจากหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวอ่านโจทย์ไปพร้อมกันเลยนะคะ แรกเกิดแก้วตาหนักสามกิโลนะคะ ปัจจุบันแก้วตาหนักยี่สิบกิโล นะคะ คนนี้คือใครคนนี้คือคุณครูคุณครูคิดว่า คำตอบ ควรหนักกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบนะ คุณครู มีเครื่องหมายคำพูดออกมาใช่ไหมคะอ่ะอ่านโจทย์ต่อ แก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกี่กิโล อ่ะถ้าดูจากน้ำหนักนะคะ แรกเกิดหนักสามกิโลแล้วอยู่ดีแล้วต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปัจจุบันจนมีน้ำหนักยี่สิบกิโล แปลว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากี่กิโลคะ อ่าเด็กๆสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์หรือกรอบความคิดได้เลยนะคะในกรอบ ที่เป็นรูปก้อนเมฆนะคะ ข้อนี้คุณครูรู้คำตอบแล้วนะว่าเป็นวิธีอะไรนะคะ ต่อไปค่ะแม่ของคุณซื้อเห็ดหอมมาเพิ่มสิบเอ็ดขีด ทำให้มีเห็ดหอมสิบแปดขีด เดิมแม่คุณมีเห็ดหอมกี่ขีด แม่ของคุณซื้อเห็ดหอมมาเพิ่มสิบเอ็ดขีด คุณครูกุ้งก็ให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะแล้วก็ วิธีคิดแล้วก็เติมคำตอบลงไปตรงช่องสุดท้ายนะคะ ให้เติมเลขไทยนะคะเด็กๆต่อไปค่ะ คุณครูใบ้ให้นะ คุณครูคิดว่าข้อหนึ่งกับข้อสองน่าจะเป็นวิธีข้อหนึ่งเป็นวิธีลบนะ ข้อสองเด็กๆคิดว่าเป็นวิธีอะไรคะ สิบแปด เลขอะไรบวกสิบเอ็ดแล้วได้สิบแปด อ่านะคะ ต่อไปค่ะใบบัวคาดคะเนน้ำหนักของกุ้งแห้งนะคะ อ่าใบบัวมองอยู่ในถุงเอ๊ะ มัน หนักน่าจะประมาณหนักเท่าไหร่นะ ก็คือคาดคะเนผิดไปสองขีดอะลูก นะคะ อ่ะกุ้งแห้งจริงๆมันหนักสิบสองขีดแต่คาดคะเนน้อยไปอะลูกน้อยไปกว่าน้อยไปแค่สองขีด นะคะ จริงๆหนักสิบสองขีดแต่คาดคะเน คาดเคลื่อนไปสองขีด อ่านะคะ ให้เด็กๆเขียนเป็นกรอบความคิดที่หนูคิดนะคะหรือเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ แล้วก็เติมคำตอบลงใน บรรทัดสุดท้ายเป็นเลขไทยนะคะ ใบบัวคาดคะเนน้ำหนักของกุ้งแห้งไว้กี่ขีด จุดๆเป็นวิธีอะไรเด็กๆก็ทำแล้วก็แสดงวิธีคิดในกรอบ ก้อนเมฆเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะสกปรกนะคะทำลงไปเลยนะคะ งานในวันนี้นะคะมีสามหน้านะคะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามและหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ นิชา